สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับธวัชล้ำฟ้านะครับงานเขียนของโกวเล้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วนี้เราถึงตอนที่ว่าซิมเหงแป๊ะนั้นจับพลัดจับผลูมาอยู่ในเรือของกลุ่มราชินีผึ้งครับแล้วก็กินอาหารของพวกนางสลบลงไปเราก็มาต่อตรงนั้นเลยนะครับมีสตรีนางหนึ่งครับเดินเข้ามาคลายจุดให้กับทิตงทั้งแล้วก็พาทิตงทั้งนั้นหนีออกจากเรือใหญ่ทางช่องลับในครัวนางและทิตงทั้งโดยสารเรือเล็กหนีออกมาสตรีนางนั้นก็คือแน่แชเพียครับบุตรีของประมุขป้อมมหาการที่ตรงทั้งสำนึกว่านางนั้นช่วยชีวิตตนถึงสองครั้งแล้วก็พอที่จะเดาความในใจของนางออกแต่ติดที่ว่านางนั้นเป็นบุตรีของศัตรูครับไม่สามารถที่จะไปลักนางได้และที่ตรงทั้งก็เห็นว่านางนั้นมาอยู่อย่างยากลำบากเป็นคนใช้ในเรือของกลุ่มราชินีผึ้งจึงคิดมอบสมบัติให้นางที่เก็บไว้ที่ร้านแลกเงินเป็นการทดแทนแต่ยังไม่ทันที่จะมอบกุญแจให้กับนางด้านหลังเรือเล็กก็มีแพหนังแล่นตามมาอย่างรวดเร็วผู้คนบนแพหนังก็เป็นพี่น้องกลุ่มราชินีผึ้งประกอบไปด้วยลียี่เจ๋กังสี่ม่วยและเอี้ยโปยม่วยไม่นานแพหนังก็สามารถที่จะมาเทียบกับเรือเล็กได้เอี้ยโปยม่วยเข้าขัดขวางแนแชเพียต่อสู้กับแนแชเพียจนแนแชเพียต้องตกน้ำไปที่ตรงทั้งนั้นรับมือกับกังสีม่วยได้หลายกระบวนท่าสามารถกระแทกนางกระเด็นไปแต่ติดที่ว่าห่วงความปลอดภัยของแนแชเพียที่ว่ายน้ำไม่เป็นจึงยินยอมถูกจับเพื่อที่จะแลกให้กับพวกนางนั้นช่วยชีวิตแนแชเพียเมื่อพี่น้องราชินีผึ้งช่วยแนแชเพียได้ก็สกัดจุดของทิตงทั้งแล้วก็พากันกลับมาที่เรือใหญ่กลับพบว่ามีแขกสำคัญมาเยือนทิตงทั้งได้รับการคลายจุดจากกังสีม่วยให้เดินได้แต่แขนยังขยับไม่ได้ดังนั้นทิตงทั้งก็โคจรลมปราณไม่ได้เช่นกันเมื่อเข้าไปในห้องโถงใต้ท้องเรือก็เห็นสตรีชุดชาววังฮวยตัวโกและสตรีอีกหลายนางอยู่ภายในห้องนั้นแต่ก็ต้องแปลกใจที่หนึ่งในนั้นคือจุ้ยเหลงกวงแค่คนสำคัญนี้เป็นศิษย์คนโตของมารดาปีศาจในเจ็ดเทพธิดาเหมยยะเยียบเอ็กเปียบวยและเบญจมาศเอ็กเข่งเก็กที่ได้รับคำสั่งให้พาตัวทิตงทั้งกลับไปจุ้ยเหลงกวงรู้สึกห่วงใยทิตงทั้งสีหน้าไม่ค่อยสบายใจนักฮวยตัวโกเอ่ยว่าถ้าอยากจะได้ตัวทิตงทั้งไปง่ายๆเนี่ยก็จะทำให้นางนั้นยากที่จะหาวิธีพูดกับเหล่าพี่น้องเอาเป็นว่า ลงมือกันสัหน่อยดีกว่าถ้าพวกท่านชนะก็เอาทิตงทั้งไปได้กังสีม่วยเป็นคนอาสาออกมาต่อสู้รู้ว่าศิษย์ของมารดาปีศาจเก้าบุตรนั้นมีนิสัยโหดร้ายจึงไปท้าต่อสู้กับพวกนางบนดาดฟ้าเรือเอาดินสอพองขีดวงกลมใหญ่วงกลมหนึ่งขึ้นมามีข้อแม้ว่าถ้าใครออกจากวงกลมนี้ก่อนถือว่าแพ้เพราะนางคิดว่าถ้าอย่างน้อยนางสู้ไม่ได้ขอแค่นางออกนอกวงก็คงจะไม่ถึงกับชีวิตในการประลองระหว่างสองสาวกังสีม่วยคิดกระโจนออกนอกวงเมื่อรู้สึกว่าสู้ไม่ไหวแล้วแต่กลับถูกเอ็กเชงเก็กคว้าข้อเท้าไว้ได้และก็บีบข้อเท้านางจนแตกละเอียดหวยตัวโกร้องว่าลงมือหนักไปแล้วสตรีขาเป๋จะหาชายใดมาแต่งงานด้วยได้เอ็กเชงเก็กตอบว่าก็น้องก้าวของเราไงมันก็ขาเป๋และมันก็เป็นคนบอกร่องรอยของที่ตรงทางให้ด้วยแสดงว่าทารกขาเป๋นั้นไม่ได้ถูกไฟคลอกในร้านขายถั่วต้มจุ้ยเล้งกวงอาศัยจังหวะชุลมุนคิดจะมาคลายจุดให้กับทิตงทั้งแต่ถูกลียี่เจพบเห็นจึงเข้าขัดขวางขณะที่พวกมวยตัวโกกับพี่น้องนั้นล้อมสองเทพธิดาอยู่ถึงแม้จุ้ยเล้งกวงจะได้รับการถ่ายทอดฝีมือจากที่หงีบิดาของทิตงทั้งฝีมือนั้นไม่ธรรมดาแต่ที่ตงทั้งก็ยังเป็นห่วงความปลอดภัยของนางเพราะตอนนี้ตนเองขยับแขนไม่ได้จึงตัดสินใจกระโดดลงน้ำหายไปเพื่อที่จะให้พวกนางหยุดต่อสู้จุ้ยเล้งกวงนั่งลงที่กาบเรือร้องไห้เรียกที่ตงทั้งหวยตัวโกได้ยินเสียงดังจากใต้ท้องเรือจึงวิ่งกลับไปเห็นแน่แชเพียอยู่กับค้างคาวฟ้าศิษย์คนโตอีกคนหนึ่งของมารดาปีศาจเก้าบุตรภายนอกจุ้ยเล้งกวงก็ร้องเรียกที่ตรงทั้งดังขึ้นอีกค้างคาวฟ้าและแน่แชเพียก็พุ่งตัวออกไปดูหวยตัวโกพอที่จะคาดเดาเหตุการณ์ได้จึงวิ่งกลับไปที่ห้องพักขนสมบัติอัญมณีและหนีเข้าช่องลับในห้องครัวเจาะพื้นให้น้ำเข้าเรือแล้วหลบหนีไปคนเดียวภายนอกเรือของมารดาปีศาจเก้าบุตรมาถึงแล้วมารดาปีศาจเก้าบุตรนั้นมาพร้อมกับทารกขาเป๋ที่ผมเผ้านั้นถูกไฟไหม้ไปบ้างเมื่อถึงเรือของราชินีผึ้งก็ร้องถามหาซิมเหงแปะแต่ได้รับคำตอบว่าไม่พบลียี่เจกลับเข้าไปในเรือไม่พบหวยตัวโกก็รู้ว่านางนั้นหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวแล้วมารดาปีศาจเก้าบุตรลงโทษกลุ่มราชินีผึ้งให้ตัดหูออกหนึ่งข้างแล้วจะปลดปล่อยไปขณะที่เรือนั้นก็ค่อยๆจมลงเหล่าพี่น้องราชินีผึ้งก็ตัดหูตัวเองออกมาข้างหนึ่งแล้วก็โดดลงน้ำไปมารดาปีศาจเก้าบุตรเห็นแน่แชเพียเหลืออยู่คนเดียวจึงชวนนางไปอยู่ด้วยกันที่ตรงทั้งที่จมน้ำไปแม้จะไม่รู้วิชาทางน้ำแต่ก็กั้นหายใจพยายามกระเสือกกระสนฝ่ากระแส คลื่นจนร่างนั้นไปกระทบโขดหินและกิ่งไม้ทำให้สามารถคลายจุดออกมาได้แล้วพาตัวเองขึ้นฝั่งได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาจึงหลบซ่อนตัวอยู่หลังโขดหินก่อนคนที่เข้ามากลับเป็นหุนเจงกับองค์ไตไต่ยังไม่ทันที่จะทักทายถามไถ่อะไรกันเบื้องหลังขององค์ไตไต่ทารกขาเป๋ก็ติดตามนางออกมาหุนเจงก็เข้าไปขวางไว้แต่ทารกขาเป๋กับส่งเสียงเรียกคนมาช่วยผู้ที่เข้ามาช่วยก็คือค้างคาวฟ้าหุนเจงปฏิเสธที่จะต่อสู้กับค้างคาวฟ้าเพราะว่าค้างคาวฟ้านั้นตาบอดกลับทำให้ค้างคาวฟ้านั้นโมโหที่มีคนพูดเรื่องตาบอดของมันค้างคาวฟ้าสะบัดแขนเสื้อทั้งสองข้างออกขุนเจงกระโดดหลบได้แต่ถูกสันมือกระแทกตัวลอยออกไปแล้วค้างคาวฟ้าก็ตามไปฟาดฝ่ามือทั้งสองใส่ทำให้ขุนเจงนั้นได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่อุงไตไต่ที่ดูอยู่ก็มีสีหน้าเป็นห่วงอย่างมากขุนเจงพยายามลุกขึ้นมาอย่างไม่ยอมแพ้ไม่ร้องขอสิ่งใดค้างคาวฟ้าเดินมาฟาดฝ่ามือใส่ขุนเจงล้มลงอีกครั้งองค์ไตไต่รีบวิ่งเข้ามาดูอาการแต่ขุนเจงเอ่ยว่าจะเข้าก็เข้ามาสิทธวัฒน์ล้ำฟ้าไม่เคยขอร้องชีวิตค้างคาวฟ้าก็เข้ามาโจมตีอีกครั้งแต่ขุนเจงที่แทบจะสิ้นเรี่ยวแรงก็เงื้อมือตีโต้ออกไปค้างคาวฟ้าที่ตาบอดก็ไม่ได้ยินเสียงแหวกอากาศของฝ่ามือนี้จึงถูกตบหน้าไปหนึ่งทีขุนเจงก็ยังฝืนหัวเราะว่าตัวเองนั้นสามารถตบค้างคาวฟ้าได้หนึ่งทีแล้วก็ล้มลงหมดสติไปค้างคาวฟ้าหันมาทางทารกขาเป๋แล้วก็คุกเข่าให้กับทารกขาเป๋บอกว่าให้ไปกราบลาอาจารย์ให้ด้วยตนนั้นไม่เคยถูกใครตบหน้าได้มาก่อนทำให้อาจารย์นั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงสมควรที่จะตายแล้วก็ยกมือขึ้นหมายที่จะฟาดกระหม่อมตัวเองพลันทิตงทั้งก็ร้องออกมาว่าปล่อยให้มันตายไปตาก็บอดจะอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่กันเชียวค้างคาวฟ้าได้ยินคำนั้นก็เหมือนถูกดูถูกจึงร้องตอบกลับไปว่าถ้าข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ข้าจะไม่ยอมตายแล้วก็กระโดดตามเสียงของทิตงทั้งไปทิตงทั้งกระโดดเพ่นหนีเช่นกันทารกขาเป๋ก็รีบติดตามไปองค์ไต่ไต่รีบไปประคองดูอาการของหุนเจงน้ำตาไหลด้วยความเสียใจที่ตลอดเวลานั้นตนคอยที่จะหลอกใช้หุนเจงอยู่ตลอดแต่เมื่อเห็นท่าแท้ของบุรุษเหล็กผู้นี้กลับโยกคอนความรู้สึกของนางได้องค์ไต่ไต่แบกร่างหมดสติของหุนเจงกลับไปยังศาลเจ้าที่ทั้งสองพักกันอยู่ก่อนหน้านี้หุนเจงกลัดกลุ้มจึงวิ่งออกมานางจึงวิ่งตามออกมาทำให้ทิตงทั้งได้เห็นภาพนั้นแต่พออุงไตไต่กลับไปที่ศาลเจ้ากลับพบเห็นซิมเหงแปะอยู่ในศาลเจ้าแล้วอุงไตไต่ไม่รู้ว่าซิมเหงแปะนั้นทรยศต่ออาจารย์ของมันแล้วยังนึกเกรงกลัวว่าซิมเหงแปะนั้นจะเอาล่องรอยไปบอกกับอาจารย์ของมัน ที่เป็นสหายกับซีทูเชียตนนั้นอยู่กับหุนเจ๋งศิษย์ของธวัชล้ำฟ้าจึงจงใจยั่วยวนให้ซิมเหง่งแปะเข้ามาใกล้เพื่อที่จะลอบทำร้ายซิมเหง่งแปะเห็นอาการของอุงไตไตก็คาดว่านางน่าจะมีฝีมือจำกัดจึงจงใจยั่วยวนตนให้เดินเข้าไปใกล้เพื่อลอบทำร้ายถึงรู้อย่างนั้นซิมเหง่งแปะก็ยังก้าวเท้าเดินต่อไปทางด้านทิตงทั้งที่ล่อค้างคาวฟ้าให้กระโดดติดตามมาได้ระยะหนึ่งก็ไม่สามารถจะสลัดค้างคาวฟ้าหลุดได้แต่เบื้องหน้าก็มีศาลเจ้าปรากฏขึ้นจึงกระโดดพังหน้าต่างเข้าไปประจันหน้ากับซิมเหง่งแปะพอดีก็คว้าคอของมันไว้ซิมเหง่งแปะไม่คิดว่าจะต้องซวยมาเจอกับทิตงทั้งคาดว่าวันนี้มันคงไม่รอดแน่ไม่คิดว่าทิตงทั้งกลับส่งเสียงเบาๆว่าไสหัวไปมิฉะนั้นข้าจะไม่ปล่อยเจ้าอีกแล้วซิมเหง่งแปะก็รีบกระโดดออกมาจากศาลเจ้าอุงไตไตไม่เข้าใจพฤติกรรมของทิตงทั้งจะอ้าปากขัดขวางก็ถูกทิตงทั้งเอามือมาปิดปากไว้ที่แท้ทิตงทั้งคิดใช้แผนจักจั่นลอกคราบปลดปล่อยซิมเหง่งแปะออกไปเพื่อที่จะล่อให้ค้างคาวฟ้านั้นเข้าใจผิดว่าเป็นตนเองไม่คิดว่าค้างคาวฟ้ากลับร้องกลับมาว่าข้าไม่หลงกลเจ้าหรอกคนผู้นั้นไม่ใช่เจ้าจะนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ออกมาข้าจะเผาศาลเจ้านี้ซะทิตงทั้งเห็นว่าถ้าไม่ออกไปค้างคาวฟ้าคงจะจุดไฟเผาศาลเจ้านี้แน่ขุนเจงที่สลบอยู่ก็อาจจะมีอันตรายได้แต่กลั้นใจกระโดดออกไปเพ่นหนีอีกครั้งแล้วค้างคาวฟ้าก็พุ่งตัวติดตามไปทั้งสองทั้งหนีทั้งไล่กันอยู่เป็นเวลานานจนเบื้องหน้าของทิตงทั้งนั้นพบกระท่อมฟางสามหลังปลูกอยู่ติดกันแต่เบื้องหน้ามีหลวงจีนท่าทางประหลาดยืนดักทิตงทั้งอยู่หมายจะจับตัวทิตงทั้งไว้ค้างคาวฟ้าที่ตามอยู่ด้านหลังกลับร้องให้หลวงจีนประหลาดนั้นปลดปล่อยทิตงทั้งไปทำให้หลวงจีนประหลาดงงกันใหญ่จะจับให้ก็ไม่ได้ทั้งๆที่ตนเองไล่ตามทิตงทั้งมาแท้ๆพอค้างคาวฟ้ามาถึงจึงร่วมมือกับทิตงทั้งเข้ารับมือกับหลวงจีนประหลาดคิดไม่ถึงว่าไม่กี่กระบวนท่าทั้งทิตงทั้งและค้างคาวฟ้าที่ร่วมมือกันจะเอาชนะหลวงจีนประหลาดคนนี้ไม่ได้หลวงจีนประหลาดจึงถามถึงเหตุผลในเรื่องนี้ทิตงทั้งตอบว่าข้าหลบหนีมาก็เพราะว่าข้าไม่อยากให้มันฆ่าตัวตายฟังแล้วก็งงแต่ก็พอที่จะเข้าใจได้หลวงจีนประหลาดเอ่ยว่าพวกเจ้าไม่ต้องมาคิดฆ่าตัวตายนะถ้าเจ้าจะต้องพ่ายแพ้แก่ข้าเพราะว่าถ้านับดูแล้วในยุทธภพนี้มีคนที่รับมือข้าได้ไม่เกินห้าคนหรอกทิตงทั้งกับค้างคาวฟ้าฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าหลวงจีนผู้นี้คือใครหลวงจีนจึงเอ่ยชื่อผู้อาวุโสในยุทธภพออกมาค้างคาวฟ้าเอ่ยถึงสำนักธวัชล้ำฟ้าหลวงจีนประหลาดก็ตอบว่าวิชาของธวัชล้ำฟ้านั้นก็ดีมากทั้งน่ากลัวทั้งแข็งแกร่งแต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันศิษย์รุ่นหลังนั้นฝีมือยังไม่ถึงขั้นน่าเสียดายมากทิตงทั้งเห็นว่าค้างคาวฟ้านั้นชมสำนักตัวเองก็เลยชมมารดาปีศาจเก้าบุตรไปบ้างหลวงจีนประหลาดก็เอ่ยว่าอิมงี้สามสิบ ปีก่อนฝีมือก็สูงส่งสามปีให้หลังนี้คงลุดหน้าไปมากไม่คิดว่าหลวงจีนประหลาดนั้นกลับเอ่ยชื่อจริงของมารดาปีศาจเก้าบุตรออกมาอย่างไม่เกรงกลัวแล้วหลวงจีนประหลาดก็พาทั้งสองเข้าไปในที่พักที่ตรงทั้งเห็นป้ายบอกชื่อสถานที่นี้ก็อดขำไม่ได้เพราะป้ายนั้นบ่งบอกว่าสถานที่นี้ก็คือวัดเส้าหลินจำลองหลวงจีนประหลาดแนะนำตัวว่าตนนั้นเป็นหลวงจีนที่กินทั้งเนื้อและดื่มทั้งสุราจึงถูกวัดเส้าหลินนั้นไล่ออกจากวัดก็เลยมาสร้างวัดจำลองอยู่ที่นี่แล้วก็ถามทั้งสองว่ารู้ไหมว่าใครเป็นอาจารย์ของเฮกแชเทียนกับผู้กล้าสามกรและมือกระบี่เดือนมรกตที่ตรงทั้งตอบว่าเฮกแชเทียนกับผู้กล้าสามกรนั้นเคยบอกกับยุทธภพว่าเป็นวิชาประจำตระกูลแต่ก็มีการพูดว่าอาจารย์ของทั้งสองนั้นก็คือจอมโจรก่วยแชเทียนดาวเหนือนภาแต่มันก็เป็นโจรร้ายดังนั้นเฮกแชเทียนกับผู้กล้าสามกรก็เลยไม่ยอมเอ่ยถึงทั้งข่าวฟ้าเอ่ยว่ามือกระบี่เดือนมรกตนั้นเป็นสตรีสคานเป็นลูกศิษย์ของเทพธิดาจันทราหลวงจีนประหลาดตอบว่าถูกต้องแล้วภายหลังดาวเหนือนภากับเทพธิดาจันทราเป็นยังไงต่อทั้งสองตอบว่าหนึ่งครอบครองความเป็นใหญ่ทางเหนืออีกคนก็ครอบครองทางใต้แต่ภายหลังกลับหายสาบสูญไปหลวงจีนประหลาดก็ตอบว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าพวกมันทั้งสองพ่ายแพ้แก่แซ่วิชุกับกระสวยพายุไม่รู้ชะตากรรมหลวงจีนประหลาดกล่าวต่ออีกว่าแซ่วิชุกับกระสวยพายุนั้นเป็นยอดยุทธรุ่นใหญ่ยังต้องเกรงกลัวกับคนผู้หนึ่งอีกแล้วเอ่ยบทร้อยกองนภาลัยให้ฟังในร้อยกรองนั้นนอกจากจะเป็นบทกลอนบรรยายความสวยงามและและยังแฝงรายชื่อของชาวยุทธขั้นเทพหลายคนในนั้นหลวงจีนประหลาดคิดจะเล่าเรื่องนี้ให้ทั้งสองฟังแต่หลวงจีนประหลาดพลันเปิดประตูในห้องออกเพื่อเข้าไปค้นหาสิ่งหนึ่งที่ตรงทั้งมองตามเข้าไปพบว่าในห้องนั้นถูกตกแต่งเลิศหรูวิจิตรกลับเป็นห้องของสตรีหลวงจีนประหลาดเอ่ยว่านางไปแล้วนางเอาปิงโง่ไปด้วยแล้วเห็นหลวงจีนประหลาดมุดลงอุโมงค์ดินที่ขุดอยู่ใต้เตียงแล้วมันก็หายไปในอุโมงค์ที่ตรงทั้งเดินตามเข้าไปในห้องเห็นบนโต๊ะเครื่องแป้งมีจดหมายเขียนไว้ว่าเราเป็นอิสระแล้วท่านหาเราไม่เจอหรอกลงชื่ออิมปิงค้างคาวฟ้าได้ยินชื่ออิมปิงสีหน้าก็เปลี่ยนไปเอ่ยว่าอิมปิงนางอยู่ที่นี่เหรอที่ตรงทั้งถามว่าอิงปิงเป็นใครค้างคาวฟ้าตอบว่าเป็นน้องสามของอาจารย์ข้าที่ตรงทั้งเอ่ยว่าฟังว่าอาจารย์ท่านมีพี่น้องที่เป็นผู้หญิงสามคนไม่คิดว่าหลวงจีนนั่นจะซ่อนตัวอิมปิงไว้ที่นี่มิหน้ามันถึงรู้จักอาจารย์ของท่านค้างคาวฟ้าเอ่ยว่าในบรรดาพี่น้องของอาจารย์ข้านั้นอิมปิงนั้นนับว่างดงามที่สุดแต่ก็อำมหิตที่สุดกลับมีเสียงสตรี ดังขึ้นว่าขอบคุณที่เจ้าชมเชยครับเหล่าซือขอเล่ากับธวัชล้ำฟ้าในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับเป็นอันว่าสตรีที่ชื่ออิมปิงนั้นหายไปไหนนะครับหลวงจีนประหลาดเป็นใครทิตงทั้งกับค้างคาวฟ้าไปไปมามาทำไมเหมือนจะสนิทกันได้มาติดตามในเหล่าซือขอเล่าธวัชล้ำฟ้าในคราวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ